สวัสดีทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะ บางมือกับบอเลาะ ฝนตกเบิดมือบรรยากาศ ที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง บรรยากาศก็สิเย็นๆหนาวๆบอกบ่ถูก ต้องไปต้มน้ำอุ่น พูดแล้วก็ไปเสียบกระติกน้ำร้อนอีกก่อน อย่าเพิ่งเวียนหัวนะทุกคน ตอนนี้พี่สุธาไทบ้านบันเทิงโชว์กับซียูในลานในซองนี่ล่ะ มีลูกค้าแน่บ่มีแน่ มื้ออื่นมีหมอลำเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดสิมาเบิง อยู่แถวบ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นแบบบ่เต็มวงเคินว่าหยังแบบวง คือกันกับคอนเสิร์ตนะจ๊ะ เป็นเหมือนคอนเสิร์ตสั่นเสียบกระติกน้ำก่อน อากาศบรรยากาศมันหนาว เราก็ต้องจิบน้ำอุ่นเนาะ ทุกคน ขอโทษจ้า หลังร้านหลังบ้านที่ ไทยบ้านบันเทิงโชว์อยู่เนาะพี่สุธาอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ ฝนตก ไปแล้วเข้าไปด้านในดีกว่าอุ้ยใส่กระเบิงก่อนเสียบบ่ล่ะนี่นั่นมันเป็นอันนี้ไหม สายเสียบนี่จะจะเป็นกระทะอยู่เลยอ่ะ จังว่าสิ อีเสียบปลั๊กตั้งโดนน้ำคือบ่เดือด <laughs> เคยเป็นบ่ทุกคน ไม่ได้เสียบสายกระติกน้ำร้อนเป็นสายกระทะ ผ่านไปตั้งนานป๊าดน้ำคือบ่ห่อนจักเทื่อ ที่ไหนได้ เสียบสายกระติกน้ำเออสายกระทะบ่แม่นสายกระติกน้ำ ปกติกสิพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนไปชมแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาป่าข้าวเนาะไม่ได้บ่ได้พามาอยู่ข้างในลานในบ้าน ไทบ้านบันเทิงโชคอะ มาเซา ห้องแถวอยู่เปิดร้านเสริมสวยเล็กๆในชนบท ของไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่จ้ะที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษห่างจากตัวอำเภอกับประมาณ เจ็ดถึงแปดกิโล เวลายามเช้าข้อยสิไปกินกาแฟกะ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่กิโลได้สิไปเซเวงเซเว่นสิกะสิบสี่กิโลแต่ก็เป็นทางลาดยางก็สิสบายแน่เนาะ สะดวกสบายในการ เดินทางว่ะ หาเอาขาตั้งกล้องแน่ค่ะว่า เออ อันนี้เอามือจับเอา ก็สิยากเด้อบาดนี้ เออ นี่ จ้า ปกติก็บ่ไม่เคยพูดกับ ท่านผู้ชมเลยเนาะ มีแต่พาเลาะ ขี่รถเลาะอะไรอย่างเงี้ยนะ ขี่รถเลาะ เบิ่งทงไฮ่ทงนา ทุ่งนาป่าข้าวอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อากาศดีก็ไม่ต้องไปไหน อยู่แต่ข้างใน ทุกคนก็จะเห็นแบบว่า อุ้ย เธอคืออยู่แบบใดแบบนี้ ก็อยู่บ้านนอกเฮานี่ล่ะ พ่อแม่ญาติพี่น้องไว้ไสพี่ พ่อแม่อยู่นี่จ้ะ นี่ โคโลอยู่ทั้งพี่พ่อแม่ตายเบิดแล้ว กระเทยก็อยู่แบบกระเทยนี่แหละ อยู่บ้านนอก ญาติพี่น้องก็หา หาทำมาหากิน เลี้ยงงัว ทำไร่ไถนา ชาวนาปกติทั่วไป เป็นจังหวะชีวิตกระเทยบ้านนอกอะ สิเฮ็ดอิหยังล่ะ เรียนเหรอ เรียนอยู่จ้ะ แต่เราไม่ได้เรียนสายสามัญ เราเรียนอาชีพมาเนาะ เรียนการตลาด แล้วก็ได้เรียนเฮ็ดผม แล้วก็เลยได้มาเปิดร้านเฮ็ดผมน้อยๆในชุมชนจ้ะ ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเอง ก็มีความสุขอยู่ได้ล่ะทุกคน แต่ก่อนก็ไปดิ้นรนอยู่ในเมืองกรุงนั่นแหละ ไปอยู่กรุงเทพ ไปทำอะไรหรอสั่น ก็ไปเป็นสาวห้างจ้า ไปทำงานห้าง เฮ็ดงานห้างกันเฮ็ดงานห้างหลายหม่องได้ล่ะ ชีวิตตุ๊ดไปเป็นทำงานห้างสมัยก่อนนะก็ลำบากได้ กฎระเบียบมันหลาย ก็สู้จนว่า แต่ก็มีความสุขในแบบของเราเนาะ สีลงสีลมก็ไปเที่ยวจ้า ไปไปแต่ก่อน สาวนงสาวหน้าก็ไปอ่ะ ไปกับเพื่อน แต่นี่เพื่อนเขาไปเกิดกันหมดแล้ว เกิดในที่นี้ไม่ใช่ตายนะ <laughs> เขาไปมีครอบครัวครอบครัว มีฟงมีแฟน อะไรอย่างงี้ของเขาเบิดแล้วล่ะ พรุ่งนี้สิได้เบิ่งหมอลำบ่นี่ฝนมันตกจั่งซี้เนาะ เวลาเธอมองโทรศัพท์อะคือตาเข บางทีเราจะเผลอมองแต่ตรงกลางโทรศัพท์ เราบ่ได้แนมกล้องนะ ท่านผู้ชม เอ่อ ที่ติดตามไทบ้านบันเทิงโชว์อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อ คนศรีสะเกษมีบ่ นี่อยู่ศรีสะเกษจ้า อยู่ศรีสะเกษอำเภอห้วยทับทัน ที่นี่ดังก็เรื่องไก่ย่างไม้มะดานผ้าเก็บไหมย้อมมะเกลือเนาะ เปลี่ยนดูว่าเหลือผ้าเก็บไหมย้อมเอิญบ่ถือที่เราเรียกผ้าเก็บไหมย้อมนี้มันก็เปลี่ยนชื่อใหม่เลยได้เป็นผ้าเหยียบ ไม่เป็นผ้าเก็บ เปลี่ยนชื่อซื่อๆที่ใส่งบหลายได้ค่อยว่าเนาะ ประเทศไทยอ่ะหาเสื่องเปลี่ยนชื่อ ผ้ามีผ้าไหมนะระบบราชการนะ ไม่ใช่เปลี่ยน เปลี่ยนดื้อๆได้ใดทางนี้เนาะทำเรื่องใด งบประมงงบประมาณ เปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนคำพูด บ่ฮู้ล่ะ ก็เอิ้นผ้าเก็บ ผ้าเก็บไหมย้อมลายลูกแก้ว ย้อมมะเกลือแต่เดี๋ยวนี้ไม่ย้อมมะเกลือแล้วจ้ะมีทั้งดินภูเขาไฟศรีสะเกษ น้ำ ไม้มะดัน ผ้าเก็บไหมย้อมสีไม้มะดัน สีกลีบบัว มีอย่างอีกเดี๋ยวก็บอกว่ามีสีกาแฟอีกหรอกเพราะว่าสีสีบักทุเรียนภูเขาไฟเออเอาเข้าไป มีทุกแนวเอาโหลด เบญจสีห้าสีนะมีสีอะไรบ้างอ่ะ เขาบังคับให้ราชการไงใส่ ให้ชาวบ้านผลิต แล้วก็ให้บังคับให้ข้าราชการซื้อจาก ทั้งผ้าเก็บ เสื้อเบญจสี เนาะเบญจสีค่ะเบญจะก็แปลว่าห้าไงมีหาสี ซื้อให้มันเบิดให้ใส่เลยแหละทั้งผ้ามีผ้าไหมให้คุณครูใส่นักเรียนนำ เศรษฐกิจคึกคักจ้าหมุนไป กับเขากู้ได้หลายเขาก็มาซื้อแล้วเนาะ ได้สวัสดิการในการกู้เยอะไงง่ายอ่ะ สวัสดิการในการกู้ง่ายไง เขาก็เลยบังคับให้ซื้อเสื้อพวกผ้ามีผ้าไหมจากชาวบ้าน ก็เป็นอย่างนี้แหละระบบเศรษฐกิจมหาภาคเนาะทุกคน ช่วยกันเศรษฐกิจก็หมุนไปจ้ะไม่คิดจะทำอะไรเลยก็ไม่เจริญเนาะเหมือนกับถนนหนทางทำให้ดีสี่เลนแล้วคุณจะมาทำแต่นาใส่ถนนสี่เลนกับโบแมนได้ล่ะเฮ็ดตึกให้เขาเซา เฮ็ดโกดงโกดังเขาเช่าพุ่นนะ ทำถนนใหญ่แล้วจะมาทำนาติดถนนกับโบแมนได้ล่ะภาษีก็เพิ่มขึ้นภาษีติดถนนดำนี่หล่อนทำไมรู้เรื่องอีกแล้วกับมันอีหลี ทางเกวียนก็คือภาษีติดถนนทางเกวียนได้เด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี่ทางประเทศไทยนี่ ที่ดินติดถนนทางดำภาษีก็จะแพงขึ้นจ้ะ ฉะนั้นเพราะฉะนั้นเขาจึงจะไม่ให้ ทำนาติดถนนพากันถมที่สร้างตึก ให้คนเช่าก็จะได้ค่าที่เพิ่มค่าที่ก็แพงขึ้น การสัญจรก็สะดวก คือกระตุ้นให้คนทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทำนาบ้างไง แบ่งแบ่งแบ่งทีแบ่งทางเฮ็ดอย่างอื่นนำเหมือนกับที่เราทำนาน่ะ ภาครัฐเขาก็ไม่ได้อยากให้ ไม่สนับสนุนในการทำนาเชิงเดี่ยวจ้ะทำนาหลายๆเชิงค่ะ หลายๆเชิงค่ะ ปลูกข้าวขุดสระเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ในคันแทนา ปลูกต้นไม้ในคันแทนาก็ได้เงินจากธกสไง ได้เพิ่มได้กู้เพิ่ม ขุดบ่อเลี้ยงปลาหกคูณสามเมตร เลี้ยงปลาหมอปลาเข็งอ่ะ ปลาเข็งเวียดนามใหญ่เร็วสามเดือนก็ได้ขายแล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ทำทุ่งนาให้เป็นรีสอร์ทปลูกดอกมงดอกไม้บ้างทางเข้า ทำเป็นที่เช็คอินขายน้ำดื่มขายส้มตำอยู่ในร้านอยู่ในทุ่งนาเรา นั่นแหละเขาเรียกว่าทำนาเชิงซ้อนไม่ใช่เชิงเดี่ยวไง บางคนมีนาหลายก็เอาไว้แต่เฮ็ดแต่นาแล้วก็เอาไปเข้าธกสเบิดเอาไปจำนำเบิด เจ้าของก็ได้รถโก้มาขี่ ขี่รถโก้ก็บ่แม่นว่าสิพกเงินน่ะร้อยสองร้อยเด้อค่าน้ำมันมันก็แพงได้ล่ะ ขี่รถออกไปข้างนอกก็ใช้แต่เงินเดี๋ยวก็ไปเห็นอันนั้นอันนี้ก็อยากสิได้อีกไง เนาะคนมีรถเดี๋ยวก็อยากแวะรีสอร์ทอีกล่ะ หากงหากิ๊กหากักเพราะว่าเวลามีรถแล้วมันก็ไปไกลเพิ่มขึ้นไง ก็สิไปมีกิ๊กมีกักนี่นะผู้ใดเป็นเมียเฒ่าอยู่เฮือนกับเฒ่าอยู่หันหูบ่ทัน ช้ำใจจ้ะ วันนี้เธอมาพูดเรื่องอะไรเนี่ยไทบ้านพูดไปเรื่อยเปื่อยจ้าเพราะว่าข้างนอกฝนมันตกไง จะให้ว่าเรื่องหยังไรจะให้ไทบ้านสวดมนต์อิติปิโสให้ฟังบอก <laughs> สิสวดได้ล่ะ นะโมตัสสะนะสิฟังบ่ล่ะ คนว่าเธอต้องพูดเพราะๆเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังอ่ะจุดธูปไปด้วยนะคนฟังอ่ะ สวยไหมทุกคนเอาสาลิกาลิ้นทองเอ้ยลิ้นลาย ลายด่างมาไว้ในร้าน ให้มันฟอกอากาศ อากาศในร้านก็จะได้ชุ่มชื้นเนี่ยเราจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้แหละทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพิสุทธาหรือว่าไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปในวันที่บรรยากาศฝนตกที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษสวัสดี